ผมจะรับจ้างย้ายรถขุดเรือนะผมรถขุดที่บูมยาวเกือบร้อยตัน วันนี้เราจะย้ายรถหนักนะผมรถขุดบูมยาวเกือบร้อยตันรถขุดเรือรถขุดที่เป็นเรือนะครับคุณผู้ชมครับ มันจะเป็นยังไงจะลากไหวหรือเปล่าเราจะทำการ เอาขึ้นโรเบตได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ผม แหมสวัสดีครับน้องไก่ปักปอกปักปอกปักปักปอกเอ้ย บัดโถเอ้ย ไก่พวกนี้นี่มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ผมนึกว่ามัน โดนล่อไปหมดแล้วนะยังยังยังอยู่นะคุณผู้ชมนะ เออผมนึกว่าเออกินไปหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ไม่มีไก่น้อยเลยเหรอลูกพี่ สวัสดีครับพี่พี่ไม่มีไก่น้อยให้ผมดูเลยเหรอพี่ เออไอ้นี่วิ่งไอ้นี่ไอ้นี่โดนอะไรเนี่ยโดนใครไล่เนี่ยท่าวิ่งแม่งสมจริงใช่ไหมกลางปีกปั๊บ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  โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะตอนแรกล่าสุดเราย้ายไปไหนวะอ๋อเราย้ายไปที่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไงตอนแรกเราย้ายมาตรงแดดได้เองเดี๋ยววันเด อ่าวันนี้เราจะไปย้ายรถ อ่า วันนี้เราจะไปย้ายรถรถหนักนะผมรถหนัก นะ จึ๊บ อุ้ยปีกปีก เฮ้ยสวัสดีครับแคทเทอร์บิลล่าอุ้ยเทอร์บิลล่านะผม แล้วจะดับเครื่องทำไมเนี่ยผมลงรถไม่ได้ครับผู้ชมเมื่อกี้ แคทเทอร์บิลล่านะผม แหมถ้าแท็กมันไม่สไลด์มันจะดีกว่านี้นะครับผม มีเปื้อนโคลนปะเนี่ยไหนดูเนี่ย เฮ้ยเป็นธรรมดาเนี่ย เด้เป็นไง แต่เสียอย่างเดียวก็คือมัน มันออกไม่สุดดีแหละ แต่ว่าไอไอที่ออกไม่สุดเนี่ยเราสามารถไปแก้ไขได้นะครับคุณผู้ชมเราสามารถไป อ่าเขียนโค้ดเพิ่มเติมให้มันออกสุดได้นะครับผมอันนี้ก็เขียนโค้ดสามารถเขียนโค้ดเพิ่มเติมได้นะครับผม ไหนดูดิลงมันลงสุดปะ อ่าเนี่ยเขียนเราเขียนโค้ดให้มันสุดกระบอกแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือสุดของจริงนะครับผม เราสามารถเขียนโค้ดให้มันสุดแบบนี้ได้นะครับ อ่านี่โอเคนี่โอเค โอเคนะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาย้ายคันนี้หรอกมันคันเล็กเกินไป ระดับผมเนี่ยระดับหัวจ่ายเนี่ยมันต้องคันนี้ครับผม มันต้องเป็นคันนี้ ดีเลย มันต้องคันนี้นั่นเลยเออวันนี้ผมจะอยากได้เป็นสีแบบซีดๆสักหน่อยนะมีปะไม่มีแล้วหรอพี่ ซีดกว่านี้พี่ไม่มีแล้วหรอ ปะโถ อันนี้เป็นโลโก้เก่านะครับผมคุณผู้ชมก็ ซีดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมนะก็ อันนี้ก็เป็นสีของแถบนะครับผมสีแดงแหละดีแล้วข้างล่างก็จะเป็นอันนี้ก็สีของตัวรถเลยนะครับผมสีของตัวรถแล้วก็เอาสีเดิมนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม อ่าสีของตัวรถนะครับก็จะครับนะ อันนี้ก็เป็นสีของบุ้งกีนะครับผมนะก็สีเดิมผมมองว่ามันดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าแคทมันก็ต้องเป็นสีนี้อยู่แล้วเนาะ อันนี้สีดำเฮ้ยเฟรมเฟรมสีดำนี่ผมมองว่าโอเคนะ โอเคปะเนี่ยดำแบบเนี้ย มันมันก็ดูมืดไปนะแต่ว่าสีสีนี้คงไม่น่าใช่อะ ผมมองว่าเฟรมสีดำเนี่ยเออสีออกเทาๆหน่อยก็ได้โอเคนะผมมองว่าโอเคนะ อ่าประมาณนี้แล้วก็ ใบแท็กออกเทาๆหน่อยก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นี่ว่ากระบอกนี่ว่ากระบอกกระบอกแคทสีอะไรวะสี กระบอกสีดำ กระบอกแคทกระบอกสีดำนะครับผม กระบอกสีดำนะครับ อ่า เฟรมนี่เฟรมเอาสีอะไรดีวะคุณผู้ชมเฟรมสีเทาไหม เนี่ยสีออกประมาณเนี้ย เออเฟรมเอาสีนี้ดีกว่ามันจะได้เป็นสีแบบสีโคลนๆหน่อยนะครับผม อ่ามา โอ้โหแม่งค้าง พระเจ้าเอ้ย จะจะไปหาอะไรอีกเนี่ย ซื้อไม่ได้แบบนี้ต้องติ๊ก mod ออกนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม ต้องติ๊ก mod ออกคือเราเรารอไปสิรอเกอร์เลยนะผมไม่มีไม่มีที่แบบว่ามันมันจะซื้อได้นะมันรอเกอร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอา mod ออกตัด อ่ะตอนนี้ผมซื้อได้แล้วนะครับผมก็คือมันจะมี mod อยู่ตัวหนึ่งที่มันมันมันแบบ มันขัดกันอะแล้วมันไม่ทำให้ mod ตัวนี้มันไม่สามารถซื้อได้มันเป็นบั๊ก ก็คือผมสรุปได้เลยก็คือมันเป็นที่ mod อ่า mod ขุด mod ขุดทุกที่อ่า มันผมติ๊กมาทุก mod ไงผมมีหลายตัวไงผมติ๊กมาทุกอันเลยนะครับแล้วทีนี้มันทับกัน ผมก็เลยเอาออกเหลือแค่อันเดียวก็สามารถที่จะซื้อรถคันนี้ได้นะครับผมก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาทีนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบเกือบนะประมาณสิบห้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ไปนะครับผม ก็เอ่อซื้ออันนี้นะเพื่อที่จะ ย้ายนะครับผม ไม่รู้จะย้ายได้หรือเปล่านะเพราะว่ามัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เออมัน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 ไอไอไอตัวนี้มันคันใหญ่จริงนะครับผมแต่ว่ารถของเรามันมันสามารถที่จะขยายได้ไงคุณผู้ชมอ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยครับผม อ่านี่ลากให้ไหวนะพี่ เดี๋ยวเรารถคันนี้ผมเคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะครับคุณผู้ชม อืมเมื่อนานมาแล้วเมื่อนานมาแล้ว โอ้เป็นปีแล้วรถคันนี้ เป็นปีแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปขึ้นกว้างๆนู่นขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอกต้องไปขึ้นโล่งๆ เพราะว่ารถใหญ่มาก เกือบร้อยตันอะแปดสิบห้าตันอะคุณผู้ชม สามแปดศูนย์อะเอ้ยสามสามแปดห้า แอล อาร์ ประมาณ เกือบเก้าสิบตันมั้ง นะครับผม ไปครับเป็นรถที่ไว้ใช้สำหรับ ลงคลองนะครับผมอ่า ไม่ใช่สำหรับอ่าลงในคลองนะครับ ไปครับไปไปไป ไปเลยครับไปเลย ไหลก็ไป โอ้มอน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 งอนงอน โอ้ โอ้โหโอ้โหไหวปะเนี่ย มันต้องมีจอยว่ะ เดี๋ยวผมเอาจอยมาเสียบนะครับ ผมลืมลืมลืมเสียบจอย ไปครับไปแล้ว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  ลุยเลยครับผมลุยเลยลุยเลยลุยเลย สมัยก่อนสมัยช่วงแรกๆก็ไอ้มอดขุดทุกที่นี่คือแบบ เอ่อนิยมมากนะครับผม แต่ว่าช่วงหลังๆนี่คือแบบมันไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่คนก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับ สมัยเกมออกมาแรกๆนี่คือแบบโอ้ยตื่นเต้นกันมากนะครับโอ้เร็วจัดเลยว่ะ เอาเอามันเอาความเร็วลงยังไงวะ มันเร็วมากเลยเนี่ย จะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปเอารถอ่ารถ รถนี่มาก่อนแล้วกันนะครับ อ่าไปเลยครับผม เฮ้ยดีอยู่นี่แหละพี่อ่าเดี๋ยวผมเอารถไปก่อนนะพี่นะ พี่รออยู่ตรงนี้นะพี่นะ ไปครับผมดูคอนเสิร์ตมา ดีพอขึ้นรถเปิดเพลงปั๊บ เพลงนี้มันรู้ใจจริงๆเหรอจ้าจ้าอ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 าเอาเอา เยอะ เยอะจะ ดูคอนเสิร์ตมา จะเทียบกับเรา จะเทียบกับเราอาอาอา ต่อผิดต่อผิดพี่ หิวข้าวแล้วคุณผู้ชม วิดีโอนี้จะมีแค่วิดีโอย้ายนะวิดีโอขุดจะเป็นวิดีโอหน้านะผมเพราะว่ามันมันไม่ทันหรอก มันก็มีแค่โรเบตเนี่ยกับโรเบตไอไอโรเบตไอไอโรเบตยาวๆก็ไม่น่าจะได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่กว้าง ไอ้นั่นมันยาวแต่มันไม่กว้างอันนี้มันทั้งยาวทั้งกว้างไง ลองดูก็ลองดูก็ลองดูเดี๋ยวผมก็จะลองนี่แหละนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เราจะใช้รถคันนี้ในการย้ายนะครับคุณผู้ชมครับอือดี ตอนนี้บ่อเราจะอยู่ที่ อ่าแปลงตรงนี้นะครับผมซึ่งเราจะต้องมาเลี้ยวประมาณช่วงนี้อ่าเราจะต้องวิ่งเส้นกลางนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถลอดตรงนี้ได้แน่นอนครับผมซึ่งเราจะต้องออกไปทาง อ่า ทางลัดนะครับเราต้องวิ่งแบบลัดเลาะป่าลัดเลาะดงไปอ่ะคุณผู้ชมเราไม่สามารถวิ่งเส้นหลักได้แน่นอนนะครับผม สำหรับการย้ายในครั้งหลังนี้นะครับผม อ่าเราไม่สามารถวิ่งแบบวิ่งทางธรรมดาได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาจอยไปเสียบก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มา ชึบ โอ้โหดึงเข้าเป็นออกดึงออกเป็นเข้า พระเจ้า ดึงเข้าเป็นออกดึงออกเป็นเข้าอ่ะชิบหายละ เฮ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วมันขับไม่ได้หรอโอ้โหแม่งใช้จอยขับขับรถคันนี้ไม่ได้บูม บูม control บูมไม่ได้หรอ อ๋อใช่มัน control บูมไม่ได้เพราะว่ามันมีบุ้งกีติดมาให้อยู่แล้ว โอเคไม่เป็นไร ต้องใช้จอยใหญ่อย่างเดียวนะครับจอยเล็กขับไม่ได้นะครับรถคันนี้ โอ้ยลื่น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  ดึงออกเป็นเข้าดึงเข้าเป็นออกด้วยนะ ขัดใจจริงๆมันขัดใจจริงๆอืบอ่ะ มีเด้งนิดหน่อยนะครับ เราจะต้องไปวัดนะครับผมเพื่อที่จะไปทำบุญนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะต้องเอาแท็กเนี่ยไปวัดกับ อ่าล้อนะครับไอ้กับกับไอ้ตัวนั่นอะ กับตัวที่เราจะขึ้นโอ้โหดูดูอย่างดูมันเผินอย่างนี้เหมือนจะขึ้นไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะย้ายได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนั่นเนี่ย โอ้โห พี่พี่ กว้างที่สุดตอนที่จะทำได้ <laughs> เออยังพอได้อยู่เว้ยยาวที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่ะ ฮะอ๋อโอเค นี่เหรอกว้างที่สุดแล้วเหรอ ชิบหายละ ได้บอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมโอ้เหมือนจะไม่ได้ด้วยซ้ำนั่นน่ะอาจจะโผล่นะครับผม โอ้นี่ขนาดแบบ นี่ขนาดแบบเป็นหางที่แบบอเนกประสงค์แล้วนะยังยังยังแบบ ยังได้แค่นี้เองนะครับผม โอ้อาจจะโผล่นะครับผม เฮ้ยอาจจะได้อยู่เนี่ยไงได้อยู่เนี่ยได้ได้เนี่ยขึ้นได้ เฮ้ยได้อยู่ แท็กเขาเนี่ยยังกับรถถังนะครับผม เด้ โอ้โห มันดึงเข้าไปหลอกดึงออกมันเข้านะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะแต่อยู่มันก็มันก็ตรงแหละนะครับผมแต่ว่าผม ผมชินอีกแบบนึงไง โอ้ถ้าเราค้ำยกเนี่ยมันจะมันจะเด้งนะเนี่ย นะผม เนี่ยมันจะเด้งไง อู้ยุบยุบ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ยล้อจะแตกโอ้ล้อจะหักเอานะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ไม่เคยเห็นโอ้โหย้ายรถใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้ว้าวเอาเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้ย้ายรถใหญ่จัดเลยกูจะ <laughs> ย้ายใหญ่จัดเลยเอาหางขึ้นเอาหางขึ้นโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอา เอออย่าอย่าอย่าสไลด์ก็พอนะลูกพี่ อย่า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 สไลด์หนีอ่ะอย่าสไลด์ออกอ่ะ โอ้โห เฮ้ยสุดแล้วว่ะลงสุดแล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้โหอะไรนั่นก็คือการย้ายรถขุดขนาดร้อยตันโอ้โห ไม่ถึงร้อยหรอกแปดสิบตันนะครับผม โอ้โหนี่มันสุดยอด โอ้โหที่สุดแห่งการย้ายเลยนะครับผมแม่ โอ้ยเกือบร้อยตันนะคุณผู้ชมนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราไม่สามารถที่จะวิ่งบนทางหลักได้แน่นอนครับเราต้องลัดป่าลัดดงไปเพราะว่าเราจะต้องถ้าเราวิ่งบนทางหลักเราจะเจอกับอุโมงค์นะครับผมเจอกับทางลอดนะครับผมผมล็อกก่อนนะ เจอกับทางลอดแน่นอนครับผมเราจะต้องใช้เส้นทาง เอ่อ ใช้เส้นทางนี้ในการไปใช่ไหมอ่าบีเอ เอ โอ้โหแม่งเราอ้อมไกลจัดเลยนั่นน่ะเออ อืม เอางี้เดี๋ยวเราหาทางที่แบบว่า มันไปบรรจบนี้ได้โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซอยนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคผมเห็นทางแล้วผมเห็นทางแล้ว โอ้โหนี่เป็นมันมันมันที่สุดแห่งการย้ายเลยนะคุณผู้ชมดูดิ ว้าวว้าวโอ้ยหัวพี่ก็ลากไหวเนาะ หัวถือว่าแรงนะครับเนี่ย โอ้ระวังระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง โอ้โห ดูดิ โอ้ดูดิดูดิดูดิดู อือหือมันใหญ่จัดอ่ะคุณผู้ชม โอ้ร้องอือหือเลยนะผม โอ้มันใหญ่จริงครับใหญ่จริงไม่ติงหนังอุ้ยติงหนังครับผม เออ ไปครับคุณผู้ชมอือหือ เออดีนะมันมันไม่แบบมันไม่แบบขยับไปมาไง โอ้ บอลเงินเงินเงินงานเงินงาน <laughs> เป็นบ้าปะเนี่ยใช่ปะ นะครับผมโอ้ ไปครับผม โอ้ใจเย็นๆ ใจเย็นครับใจเย็นต้นไม้ครับต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้โอ้โว้โว้โว้ โอ้โหมันก็ย้ายได้นะแต่ว่าโผล่โคตรเยอะเลยนะผม อ่าเดี๋ยวผมดูทางก่อนนะว่าเราจะต้องไปทางไหนโอ้ซิกแซกจัด อ่าเราจะต้องมาตรงนี้เดี๋ยวเราผมตรงไปเลยได้ปะไม่ได้นี่หว่าเอ้ยอาจจะได้นะ อาจจะได้อันนี้เป็นสวนผลไม้เขานี่หว่าขออนุญาตนะครับผมโอ้ยสวนไม้สวนไม้ ขออนุญาตลัดเลยนะครับผมก็เพื่อที่จะไม่ต้องเลี้ยวนะครับผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนะครับลูกพี่ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลัดลัดลัดเลาะเลยนะครับผม โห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 ดูดิ อุ้ย มันใหญ่จัดเลยคุณผู้ชม ยิ่งใหญ่มากๆอ่ะดูดิ แล้วแบบรถใหญ่มากเลยนะผม โอ้โหได้จะดีนะไม่บั๊กเลยนะ นะครับดูไฟแป๊บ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 เราต้องเปิดไฟนะผมนี่ครับ เพื่อที่จะส่งสัญญาณนะผม ย้ายรถ ไม่มันไม่ใช่รถเหมืองนะ อ่าเดี๋ยวผมดูทางก่อนนะเราเราต้องอ้อมแปลงนาแปลงนี้นะครับนี่ครับอุโมงค์มันจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมอุโมงค์จะอยู่ตรงนี้ตรงเมาส์ผมเนี่ย โอ้ เฮ้ยตรงนี้ก็เป็นน้ำเหรอ ขวามือเออเหมือนจะเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวผมมาลอกให้นะพี่นะ โอ้ อ๋อเราต้องอ้อมเอ๊ะเราลัดไปเลยไม่ได้เหรอวะนาเขาก็ไม่ได้ปลูกอะไรนี่หว่า เฮ้ย เออเดี๋ยวผมพามาลงแปลงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพามาลงแปลงนี้ด้วย โอ้โห เวลาหมดหมดเวลาครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาย้ายกันต่อนะแล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าน่าจะได้ลงกันเลยนะครับผม คิดว่านะครับหือเป็นใจจัดเลยคุณผู้ชม อือใจจริงใจจริง สวัสดีครับโอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก